โอ้โหนาทีสำคัญนะครับตอนนี้พ่อกับแม่ วิ่งตามไปนะครับ ได้กลิ่นเหม็นเน่า ใช่หรือเปล่า อุ้ยกันด้วย เจอกลิ่นตรงนี้นะครับจุดนี้ อืมกลิ่นแรงมาก จุดตรงนี้ได้เหม็น โอ้ย มีรอยขุด มีรอยอืมกลิ่นเหม็น
กินแรงยังเลย
อืมกลิ่นแรงกลิ่นแรงมาก
มา
ห้ามเข้าด้วยห้ามเข้าด้วย
กลิ่นแรงมากเลย ไว้มานี่
กันแล้วกันแล้ว
ตั้งหัวข้อยัง กดลงยัง
จากจุดเด้อครับเด้อ เอาจากจุดเดี๋ยวเดี๋ยวเนอะ น่าจะใจ
ฮะ กินเลยนี่
อยู่ตรงไหนวะ
อ๋อเนาะ
นู่นเหรอ
ไม่ดีก็ไม่เนาะ ก็ไม่ดีหากไม่
โอ้อยู่ในตรงที่รากไม้มีดินใหม่ๆกบด้วย โอ้มีดินใหม่ๆกบมีดินกบมีดินใหม่ๆกบตรงรากไม้นะครับ ดูฮะจุดตรงนั้น
พี่พี่ไปเข้าไปเรื่อยๆนะพี่
ตรงนู้นนะครับตรงนู้นนะ
กองทัพ ขออนุญาต ดูแม่ ดูแม่เด้อดูแม่ดูพ่อดูแม่
แม่กับพ่อแม่กับพ่อ
กำไว้ดีๆอันนี้พ่ออะไรแฟนอะไร เออนั่นใจเย็น
อ๋อปอนนะ
นั่งลงนั่งลง นั่งลง เออเออ ดูดูแลมัน ต้องดีใจเย็นๆทำทำใจสบายด้วยน้องเด้อ
มันมัน
ลื่นลื่น
เดี๋ยวมาหู้น่ะจะมีจัดน่ะ
มีหลุมมีอะไรไหมครับ มีหลุม แต่ว่ากลิ่นอยู่ตรงจุดนี้
ต่อไม้ต่อไม้
ต่อไม้
ต่อไม้
อยู่ตรงตอไม้ตรงนั้นครับ
ดาลมหายใจ
ต่อเลยต่อเลยต่อเลยต่อไปก่อน
ตอนนี้
กันก่อนกันก่อน
เปิดเปิดจะดู
นะครับเชิญพี่เชิญเชิญครับเชิญแล้วครับเชิญเลย
อยู่ไม่ผมเหรอ
นะเนาะ
ฮะ ยังยังยัง
ยังมันคือมันไม่มีร่องรอยของการขุดหลุม ใช่ยังยังไม่ใช่
แต่มีกลิ่น
จะมีกลิ่นเฉย
มีกลิ่นนะครับแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าเป็นกลิ่นอะไรนะครับ
ๆเชิญครับเชิญเชิญเชิญ
เจอศพไหม
ยังไม่เห็นร่องรอย อืม
วันนี้เราตัดขึ้นไปหาปากตังเนี่ย ปากตังจะขอข้ามาแล้วประเด็นไปแล้ว
เครื่องรถมาก็มากันทางเขาแบงค์มาชวน
ผมก็เดินไกลนะก็เดินไกลนะเก็บเพชรลงมาตั้งดัง
ไก่บอกไก่
เอ๊ะ วันนี้ไม่ค่อยได้กลิ่นนะ
ไอ้วันนี้ไอ้เดินมาเปิดปัญหาเกาะนะครับเนาะ ได้ได้กินเลย
ก็เก็บเพชรลมมันมันมีหลุมมันเนี่ย
พี่เป็นคนเห็นคนแรกได้กลิ่นคนแรก อ๋อได้กลิ่นคนแรก
ครับแล้วก็อยู่อยู่ในหลุมเลยครับล่ะ
มันมีหลุมด้วยป่ะ
มันมีมันมีหลุม
มันมีหลุม
อ๋อมันเจอมาหาให้ล้มนะไอ้เนาะเจอใส่แค่ตัวที่
มาหา
มา
อืม พอได้กลิ่นก็แจ้ง
ไม่ใช่ชื่อไอ้ชื่อเลยปะ
ยังไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่ใช่
เคนะ
ว่า
อืม
เป็นพบกลิ่นของจุดนี้
ครับครับ
จ้ะตอนนี้ก็จำทันจะโกยดูแล้วนะครับว่าใช่หรือไม่ใช่ ลุ้นกันต่อไป แต่ไม่มีหลุมนะกำนันนะ ไม่มีหลุมไม่มีอะไรที่นั่น
ไม่มันเป็นหลุมหลุม
หลุมก้อนหินก้อน
ไม้มันมัน เออล้มอย่างเงี้ยดินมันก็คด
อืม
เดี๋ยวถ้ามันถมขนาดนี้มันก็ยังไม่
ไม่แน่ใจเนาะ
ก็ต้องค้นดูก่อน
ครับขุดดูก่อนเนาะต้องขุดดูก่อนเอาให้ชัวร์ให้ชัวร์ เจ้าหน้าที่กั้นไม่ให้ชาวบ้านเข้าไปแล้วนะครับ วัตถุพยานต่างๆ
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอมาต่อ
ครับวันนี้ คุณเจอศพน้องปิงปองแล้วใช่ไหม
ผู้การลำปางนะครับ
ยัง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 ไม่เจอ
ที่ที่ที่เมื่อเมื่อเช้าผมประสานท่านท่านรองกะทิไว้นะ
สันนิษฐานก่อนนี่เดี๋ยว
ตอนตอนนี้ตอนนี้
ได้กลิ่นเหม็นที่เหมือน โดนหินก้อนทับไว้
ได้เล็กถึงเฉยๆฮะเราสงสัยว่าสงสัยเฉยๆฮะเดี๋ยวต้องรอพอถเข้ามาตรวจนิดนึงครับ
ชัดเจนอีกทีครับ
ใช่ครับ
รอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาครับตอนนี้กั้นเรา
รอพอถนิดนึงนะครับ
ครับ
รอพอถเข้ามา
ตรงใกล้ๆโคนต้นไม้นะมีเป็นโพรงหลุมเข้าไป ล่าสุดด้านบนก็มี
อุ้ยมดแดงนะพี่
ทับกันหลายๆก้อนแล้วก็มีกลิ่นขึ้นมา แต่ว่ายังไม่ได้ตรวจสอบชัดเจนว่าจะใช่หรือไม่ใช่นะ แต่มีความเป็นไปได้สูงมากนะครับเพราะว่าด้านบนมีหินทับกันเยอะเลย
ได้กินไหม
ได้กลิ่นได้กลิ่นครับ ได้กลิ่น
พิสูจน์ทราบแล้วกัน
พิสูจน์จากกลิ่นพวกเราก็โอเคแล้ว แล้วมีกลิ่นแน่นอน
มันมีกลิ่นแต่เรายังไม่รู้ว่าเป็นอะไรไง
ครับ
อาจจะเป็นบางทีอาจจะเป็นสัตว์ตายก็ได้
อ่า
ต้องรอพอถอมาดูอีกที
ใช่ครับ
มันไม่ชัวร์ไม่กล้าฟันธง มีร่องรอยที่ที่ชุดที่เพิ่นเดินมาเพิ่นว่าเพิ่นเห็นอะไรอย่างเงี้ยรอยขุดดินขุดดินแถวๆนั้น
เดี๋ยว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 จะเพิ่งทำทำลายอันนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวรอพอถอแป๊บนึงครับ
พิสูจน์หลักฐานเดี๋ยวเข้ามาปุ๊บเดี๋ยวเขาจะดูว่าไอ้ต้นไม้ไอ้กิ่งไม้มันหักเนี่ยมัน มันกี่วันอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจะ
แม่นั่งร้องแล้วครับ โอ้ยนี่ครับ มีร่องรอยของการขุด ขุด ขุด
พี่เดี๋ยวยังไงอีก
โอ้โทษทีครับ
เออเออเออ
โทษทีพี่โทษที
ขอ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 
อืม
ตรงนี้ขอออกนะ
อุ้ย
ครับครับครับพี่ครับ
มีการขุดหลุมใหญ่มากเลยตรงนี้นะครับ โอ้ยนี่ครับนี่ครับนี่ครับ หลุมนี้หลุมใหญ่มากเลย เนี่ยโอ้โหจุดไคลแม็กซ์อยู่ตรงนี้ครับนี่ นะครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ